สวัสดีครับ นี่คือรายการเด็ดอสังหานะครับ เด็ดอสังหานะครับ รายการนี้ศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทย บริษัท Agency for Real Estate Affairs ตั้งใจที่จะจัดให้ท่านโดยเฉพาะนะครับเราทำมานับ 10 ปีแล้วนะหวังว่าสิ่งที่เราทำนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านตามสมควรท่านดูย้อนหลังไปยังได้นะครับนะแล้วก็สามารถที่จะเสิร์ชหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ท่านสนใจก็ยังได้เหมือนกันนะครับนี่คือสิ่งที่เรามุ่งมั่นที่จะให้ความรู้และหวังว่าท่านจะมีความรู้ในการลงทุนเรื่องอสังหาริมทรัพย์ต่างๆมากขึ้นนั่นเอง วันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาให้ท่านชมมาชมรายการของเรากันเลยนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงปรัชญาของอาม่า ก็คือยายผมเองเนี่ยครับ ยายผม เป็นนักปรัชญานะ เป็นผู้รอบรู้เรื่องเกี่ยวกับประเทศจีนเนี่ยครับ แต่ว่ารู้สึกน่าจะเป็นปัญญาชนด้วยซ้ำไปเนี่ยครับแต่ว่า ผมก็ได้เรียนรู้จากอาม่ามานิดหน่อย เสียดายครับมีความรอบรู้ไม่มาก อาม่าผมบอกว่าไงรู้ไหมครับ นะยายผมเนี่ยอาม่าบอกว่า ดอกไม้เนี่ยนะครับที่เราเห็นสวยๆทั้งหลายเนี่ยครับดอกไม้เนี่ย จะเบ่งบานได้เนี่ย เราไม่สามารถใช้มือของเราแกะให้ดอกไม้มันเบ่งบานได้นะครับ นะดอกไม้จะเบ่งบานได้เนี่ย มันต้องขึ้นอยู่กับ ปัจจัยภายใน มันสุกงอมแล้วมันก็จะเบ่งบานขึ้นมา นะดอกไม้ตูมนะดอกบัวตูมหรืออะไรก็ตามเนี่ยครับจะเบ่งบานขึ้นมาเนี่ยเราจะแกะให้ดอกบัวมันบานเนี่ยไม่ได้ มันขึ้นอยู่กับปัจจัยภายใน นะปัจจัยภายในนี่สำคัญที่สุด นะเนี่ยอาม่าผมเนี่ยครับเป็นคนสอนผมเอง นะว่าเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับปัจจัยภายในนี่เป็นสิ่งสำคัญไม่ใช่ปัจจัยภายนอกนะไม่ใช่ว่าจะขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอกสิ่งเร้าหรืออะไรก็ตามเนี่ยครับ นะขึ้นอยู่กับภายใน แต่มันก็มีขอบเขตเหมือนกันนะครับนะมันหมายถึงเฉพาะเรื่องใดเรื่องหนึ่งยังไงบ้างเนี่ยครับ นี่ข้างหลังผมนี่ก็มี เขียนเป็นภาษาจีน นะชื่อผมเองเนี่ยครับนะ ยายผมท่านนี้เนี่ยครับเป็นคนตั้งชื่อให้ นะผมก็ได้เรียนรู้หลายอย่างจากยายแต่วันนี้เนี่ยจะมาคุยให้ฟังนะครับเกี่ยวเรื่องปรัชญา หรือว่าคำคมของยายผมเนี่ยจริงๆคงไม่ใช่ผมยายผมหรอกครับ ท่านก็คงได้ยินสืบต่อกันมา เรื่องคำว่าดอกไม้เนี่ยจะบานได้นั้นเนี่ยครับต้องอยู่ที่ ปัจจัยภายในนะไม่อยู่ที่ว่ามือเราจะไปแกะให้บานไม่ได้ นะมือเราจะไปแกะให้ดอกไม้มันบานขึ้นมาไม่ได้เราลองนึกถึงดอกบัวใช่ไหมครับ นะเป็นอย่างนั้น นะผมก็ได้เรียนรู้หลายอย่างจากอาม่าผมเนี่ยครับอย่างเช่นเรื่องของการเอาการเอางานนะการที่เราจะพยายามที่จะทำอะไรต่างๆเนี่ยให้ได้ประโยชน์ให้ได้โภคผลเนี่ยนะครับต้องทำงาน นะตอนเด็กๆแม่ผมก็ไปทำงานนอกบ้าน นะผมก็อยู่กับยายก็คืออาม่านะครับ นะนอนหนุนตักอาม่าเนี่ยนะครับนะอาม่าก็มือก็เนี่ย ปักชุนเสื้อผ้าไปแล้วเราก็เป็นคนจีนแบบจนๆเนี่ยนะครับนะตัวก็ขยับไปขยับมาเนี่ยครับนะผมก็เลยได้รับความซึมซับความ ขยันขันแข็งมาจากอาม่าผมเนี่ยมาจากคุณยายผมเอง นะนี่คือสิ่งที่ได้รับมามรดกตกทอดมาจากคุณยายนะครับ เนี่ยผมก็เลยผูกพันกับยายผมมากนี่ถ้าพูดแบบฝรั่งเนี่ยนะครับนะยายผมเนี่ยจะเป็นเหมือนกับนักบุญนะเหมือนกับเซนต์คนหนึ่งอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะแต่พอดีผมก็ไม่ได้เป็นชาวคาทอลิกอะไรพวกนี้เนี่ยครับก็เลยไม่ได้ พูดในแง่นั้นนี่ถ้าเกิดว่าผมเป็นชาวคาทอลิกเนี่ยครับป่านนี้ผมต้องชื่อบรูโน่นะมิสเตอร์บรูโน่นะเพราะว่า saint ประจำวันเกิดของผมเนี่ยก็คือ Saint บรูโน่นะชื่อบรูโน่เนี่ยครับคนมักจะตั้งชื่อเอา ตาม saint ในศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกเนี่ยครับบรูโน่ ได้รับการสถาปนาเป็น saint ในปีไหนจำไม่ได้นะครับแต่ณวันที่ 6 ตุลาคมนะผมเกิดวันที่ 6 ตุลาคม นะก็เลยเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นชาว คาทอลิกเนี่ยก็ต้องชื่อว่าบรูโน่นั่นเองนะครับอ่ะทีนี้ กลับมาเรื่องที่อาม่าผมเนี่ยยายผมเนี่ยครับนี่ใจดีนะอาม่าผมตอนนั้นอายุประมาณสัก80กว่าๆเนี่ยครับผมก็ถ่ายรูปนี้ไว้ของอาม่าไว้เนี่ยครับนะดูเป็นคนที่ใจดีนะก็คือแม่ของแม่ผมเองนะยายผมเนี่ยครับนะ ท่านเชื่อไหมครับอาม่าผมเนี่ยอยู่หลังแฟลต3ดินแดงนะ ตลาดสีดินแดงแถวนั้นเนี่ยนะครับเมื่อก่อนเป็นตลาดเมื่อก่อนไม่เป็นตลาดนะครับตลาดข้างๆตลาดสีดินแดงเนี่ยซึ่งว่าชื่อว่าตลาดสีทองคำนะครับหลังแฟลต3เนี่ยเป็นสวนผัก อาม่าผมนี่ปลูกสมุนไพรครับ นะแล้วก็แบกสมุนไพรไปขายถึงเยาวราช เท้าเปล่าไม่ใส่รองเท้านะครับเท้าเปล่าเนี่ยบนถนนที่เป็นลาดยางมะตอยเนี่ยเดินแล้วติดเท้าเลยเนี่ยนะครับ จากเยาวราชจากดินแดงเดินถึงเยาวราชและจากเยาวราชเดินกลับมาถึงบ้าน โอ้นี่ ถือว่าทรหดอดทนมากเลยนะครับนะเสียดายท่านก็ไม่ได้อยู่ถึงวันนี้นะครับ นะตอนมาจากเมืองจีนเนี่ยครับเล่าให้ฟังสักเล็กน้อยเนี่ยครับตอนมาจากเมืองจีนเนี่ย ยายผมกับตาผมเนี่ยนะครับพาลูกมา4คนนะครับ เป็นลูกสาว3คนลูกชาย1คน คนอื่นเนี่ยนะครับ ลูกสาวเนี่ยทิ้งไว้ที่ท่าเรือ ปล่อยให้โดน นั่งร้องไห้อยู่ที่ท่าเรืออายุ 2-3 ขวบอะไรเงี้ยทิ้งไว้อย่างนั้นคงจะไม่รอดนะครับ บางคนลูกเป็นผู้ชายก็ตามเนี่ยอะไรก็ตามเด็กๆอยู่เนี่ยครับนะ ทิ้งไว้จนกระทั่งมดกัดตายก็มีนะอย่างนั้นเลยนะครับแต่ตากับยายผมนี่รักครอบครัวมาก นะก็เลย พากันมา4คน ลูก4คนเนี่ยนะครับแล้วก็ ตัวตากับยายผมเนี่ยนั่งเรือสำเภามาเรือก็หลงทางเนี่ยนะครับ10 กว่าวันถึงจะถึงโอ้โหลำบากไม่ค่อยมีอะไรกินเลยนั่งในเรือเนี่ยครับถ้าลุกปุ๊บคือนั่งแทนต่อเลย นะแต่ก็หอบหิ้วกันมาได้ นะจำนองที่นาในเมืองจีนมาเนี่ยครับว่าจะมา หาเงินกลับไปไถนาแล้วก็ตั้งตัว ก็เมืองไทยอุดมสมบูรณ์กว่าเนี่ยนะครับ ปรากฏว่า ไม่สำเร็จครับค้าขายเล็กๆน้อยๆไม่ประสบความสำเร็จไม่เหมือนเจ้าสัวนะครับ แล้วก็สุดท้ายตาผมก็เสียชีวิต ราวปีพุทธศักราช 2505 506 ช่วงนั้นเนี่ยครับโอ้นานมากมาแล้วนะครับก็ประมาณเกือบ60 ปีมาแล้ว นะครับทิ้งยายผมกับ ลูกๆไว้เนี่ยนะครับเนี่ยนี่ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวผมเนี่ยนะครับ นะ หาเงินได้เท่าไหร่เนี่ยครับก็ส่งกลับไปไถนาตลอดเพราะว่ากะว่าจะมาชั่วคราววันหลังจะกลับไปเมืองจีนนะครับแต่อยู่ไปอยู่มาก็กลับไม่ได้เนี่ยครับอาจจะประเทศเปลี่ยนเป็นคอมมิวนิสต์คอมมิวนิสต์ไปแล้วนะครับและขณะเดียวกันก็ไม่ได้ร่ำรวยมากมายนะครับนะก็เลย เป็นแบบนี้นะครับอาม่า ตาผมเนี่ยนะครับไม่สบายตอนไม่สบายก่อนเสียชีวิตเนี่ย นะเพราะไม่ค่อยมีอะไรกิน อะไรต่างๆก็ยกให้ลูกกินเนี่ยครับอาจจะเป็นโรคกระเพาะอะไรต่างๆเนี่ยครับ นะต้องเอาเหรียญเนี่ย เหรียญบาทเนี่ยครับสมัยนั้นคงเป็นเหรียญสลึงเนี่ยนะครับมาขูดหลังตอนที่แบบว่าไอ <laughs> อะไรเงี้ยนะครับมาขูดหลังแก้ไอสุดท้ายก็เสียชีวิต นะอย่างอนาถเนี่ยนะครับเพราะว่าไม่ได้มีการรักษาเท่าที่ควรไปหาโรงพยาบาลของคนจีนด้วยกันเนี่ยครับของคนจีนพ้นทะเลที่มาอยู่แถวเยาวราชเนี่ยครับเขาบอกเตียงเต็ม อุตส่าห์หอบหิ้วไปถึงนั่นนะครับอาการหนักแต่สุดท้ายก็ต้องกลับมาตายที่บ้านเนี่ยครับ นะเป็นชีวิตที่ยากแค้นลำบากในสมัยนั้นนะครับ เนี่ยยายผมก็เลยดูแลเลี้ยงผมมา เขาบอกว่าไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง ถ้าเราจะ ทำอาคารของเราให้มีมูลค่าเนี่ยนะครับถ้าเรามีการตกแต่งสักหน่อยนึงก็จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเราไม่ได้มีการตกแต่งที่ดีเท่าที่ควรเนี่ยครับ ถ้าเราขายตามสภาพเหมือนขายรถไม่ได้นะครับถ้าขายตามสภาพนี่ราคาจะตกมากเลยครับเพราะว่ามันจะมีตำหนิเยอะแยะไปหมดเลยต้องตกแต่งทำอะไรสักนิดหน่อย เพื่อว่าเราจะได้สามารถที่จะเพิ่มมูลค่าได้ นอกจากนี้เนี่ยนะครับอาคารเก่าของเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรืออาคารใดๆก็ตามเนี่ยเราสามารถที่จะมาปรับปรุงให้กลายเป็นโรงแรมได้นะครับ เราสามารถปรับปรุงเป็นสำนักงานหรือปรับปรุงเป็นอย่างอื่นได้เพิ่มมูลค่าขึ้นมาสร้างมูลค่าขึ้นมาใหม่ จากอาคารเดิมซึ่งเราอาจจะมองข้ามไปหรือไม่เห็นมูลค่า ทางศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยของเราเนี่ยก็เลยจัดการสัมมนาเรื่องเกี่ยวกับการซ่อมสร้างอาคารเก่า นะปรับปรุงอาคารให้ใหม่ขึ้นมาเนี่ยครับเพื่อว่าเราจะได้สามารถใช้ประโยชน์ได้เต็มที่แล้วก็ยืดอายุเพิ่มมูลค่านั่นเองอย่าลืมมาสัมมนากับเราที่นี่นะครับ ทีนี้ประเด็นที่อยากจะคุยให้ฟังเนี่ยนะครับก็คือเรื่องว่า ดอกไม้จะบานนั้นเนี่ย ต้องให้มันบานเองครับ ไม่ใช่ว่า เอามือแกะให้บานได้ อย่างที่เมื่อกี้บอกไป2รอบแล้วเนี่ยนะครับว่าเหมือนกับดอกบัวเห็นไหมครับเรานึกถึงภาพดอกบัวเนี่ยมันเป็นบัวตูม นะเราอยากให้เป็นบัวบานขึ้นมาเนี่ย เราจะแกะให้มันบานขึ้นมาให้ทันอกทันใจเนี่ยทำไม่ได้นะครับนะสิ่งที่จะทำได้คือเราจะต้องรอเวลา ให้เกิดความสุขงอมภายใน ดอกบัวนั้น แล้วมันก็จะเบ่งบานออกมาเอง ไม่ว่าจะเป็นดอกบัวหรือดอกไม้ใดๆก็ตามเนี่ยครับมันก็ต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยภายในและเบ่งบานเอง หลักคิดอันนี้เนี่ยนะครับหรือว่า คติอันนี้นะหรือว่า สุภาษิตอันนี้หรืออะไรก็ตามเนี่ยครับอันนี้เนี่ย มันสอนอะไรกับเรา มันสอนเราเกี่ยวกับเรื่องที่เราจะไม่ขายชาติขายแผ่นดินนะครับโอ้ยมันเกี่ยวอะไรกันเนี่ย <laughs> เกี่ยวอะไรกันไม่ขายชาติขายแผ่นดินที่รัฐบาลพยายามที่จะออกกฎว่าให้ต่างชาติซื้อคอนโดได้ 100% ซึ่งเราเคยทำแล้วนะครับแต่ก็ไม่สำเร็จเพราะมีใครซื้อนี่จะทำอีกแล้ว นะครับและให้เช่าที่ดินได้90 ปี100 ปีคล้ายๆกับเกาะฮ่องกงหรือเขตเช่าในเซี่ยงไฮ้สมัยก่อนเนี่ยนะครับ นัยยะสำคัญเนี่ยที่เป็นข้ออ้างของทางราชการเนี่ยเขาอ้างว่าเลยนะครับเขาอ้างว่า จะได้มีคนต่างชาติล้านคน ที่รวยๆเนี่ยมาอยู่ในเมืองไทยและจะทำให้เมืองไทยเราร่ำรวยขึ้น ก็คือว่าความร่ำรวยของประเทศไทยนั้นเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ <coughs> พาคนรวยๆ <coughs> มาอยู่ในประเทศไทย ก็คือเกิดจากปัจจัยภายนอก แต่ความจริงแล้วอย่างที่อาม่าผมสอนเนี่ยครับ นะความเจริญการเบ่งบานอะไรต่างๆเนี่ยครับจะเบ่งบานได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับปัจจัยภายใน ปัจจัยภายในถ้ามัน สุกงอมเพียงพอมันก็จะ เบ่งบานเอง ดังนั้นถ้าประเทศชาติเราอยากจะเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเนี่ยครับ ต้องพัฒนาประชากรของเราให้มีความรอบรู้ นะมีความสามารถไปแข่งขันกับคนอื่นเขาได้เราก็จะประสบความสำเร็จขึ้นอยู่กับปัจจัยภายในประเทศเราครับไม่ใช่ไป import คนรวยๆมาอยู่เมืองไทยแล้วจะทำให้ประเทศเรารวยขึ้นเป็นไปไม่ได้ นี่คือเรื่องราวเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเรา import คนรวยๆมาอยู่เมืองไทยแล้วเนี่ยนะครับ คนรวยๆอยู่ได้นะแต่ไม่ทำให้ประเทศเราเจริญนะครับ มีตัวอย่างไหมมี ตัวอย่างอะไรเหรอครับตัวอย่างเขตเช่าของ ต่างชาติในนครเซี่ยงไฮ้กวางโจวนะหรือชันตงหรือหลายหลายที่เนี่ยครับนะมีเขตเช่าของต่างชาติ ในสมัยก่อนของจีนเนี่ยครับมันจะทำให้ เขตเช่าตรงนั้นเจริญขึ้น หรือในกรุงฮานอยนะในนครโฮจิมินห์ซิตี้ นะเจริญมากเลยมีอาคารบ้านช่องใหญ่โตบ้านเรายังไม่มีเลยเพราะบ้านเราไม่ได้เป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส นะหรือถ้าเราเคยไปกัมพูชานครกรุงพนมเปญเนี่ยเห็นตลาดขนาดใหญ่เป็นอาคารสูงใหญ่มาก กว้างขวางมากเป็นตลาดกลางของประเทศของกรุงพนมเปญเนี่ยครับบ้านเรายังไม่มีขนาดนี้เลย หรือโรงละครแห่งชาติโอเปร่าเฮาส์นะโอเปร่าเฮาส์ของฮานอยกับโฮจิมินห์ซิตี้นี่ใหญ่มากเลยนะครับ จุคนได้ 500-600 คน แต่มาดูโรงละครแห่งชาติโรงแรกที่เราสร้างปี 2007 เนี่ยจุคนได้แค่ 400 คนเองเล็กนิดเดียวอาคารก็ไม่ได้สวยงามใหญ่โตอะไร นะในแง่หนึ่งก็ดีเหมือนกันนะครับคนต่างชาติมาเนี่ยก็ทำให้บ้านเมืองเจริญขึ้น แต่เราต้องมองให้ขาดนะครับ ต้องมองให้ขาดชัดเจนว่าไอ้ที่บ้านเมืองในฮานอยกรุงโฮจิมินห์ซิตี้นครโฮจิมินห์ซิตี้กรุงฮานอยหรือกรุงพนมเปญนะในเขตเช่าเดอะบันที่อยู่ตรง ผูซีเนี่ยครับที่ในฮกเซี่ยงไฮ้เนี่ย ที่มีอาคาร ตะวันตกอยู่เยอะแยะคนไปมักจะไปท่องเที่ยวมองข้ามไปเป็นภูท่ง นะครับที่มีตึกใหม่ๆสูงใหญ่ทั้งหลายเนี่ยนะครับ อันนั้นคือมรดกของพวกจักรวรรดินิยมอาณานิคม ไอ้ตึกเหล่านั้นเนี่ยมันไว้เพื่อพวกมันกันเองครับ นะหรืออาคารโอเปร่าเฮาส์ที่ ฮานอยหรือโฮจิมินห์ซิตี้นะก็เพื่อพวกรวยๆของพวกเขาเอง import คนรวยๆมาเนี่ยก็ทำให้คนรวยๆเหล่านี้มีที่ยืนอยู่ใน ประเทศพวกเรา นะแต่ไม่ได้ทำให้ประเทศชาติเราหรือทำให้ เวียดนามกัมพูชาหรือว่าจีนเจริญขึ้นนะครับไม่ใช่ มันมากอบโกยทรัพยากรกลับประเทศมันครับ มันมากอบโกยทรัพยากรกลับประเทศมันครับแต่สมัยนี้จักรวรรดินิยมอังกฤษอเมริกาฝรั่งเศสก็คงไม่ได้มา กอบโกยอะไรกับบ้านเราแล้วนะครับอาจจะมีจักรวรรดินิยมอื่นที่เพิ่งเกิดใหม่ครับนะส่งคนมาอยู่ นะเพราะถ้าเกิดว่าคนในประเทศเขาเยอะเกินไปเดี๋ยวเลี้ยงดูกันไม่เพียงพอหรือเกิดการ รัฐประหารขึ้นมาหรือเกิดการจลาจลขึ้นมาจะเดือดร้อนนะก็เลยส่งมาอยู่นอกประเทศให้เงินอุดหนุนไปด้วย นะครับมาครอบครองเดรนเอาทรัพยากรของประเทศเราเนี่ยกลับไปประเทศเขาไปเลี้ยงดูประชากรของเขาอีกทีหนึ่ง เนี่ยแหละครับมันเป็นอย่างนั้น นะดังนั้นการที่จะหวังให้เอาคน1 ล้านคนจากต่างประเทศนะครับแล้วให้มาอยู่ในเมืองไทยและทำให้คนไทยรวยขึ้นนั้นเป็นความคิดที่ผิดพลาดแน่ๆ นะครับความเจริญของชาติไทยเราได้เนี่ย จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อว่า คนไทยเราเก่งขึ้นรวยขึ้น นะครับพัฒนาประเทศเราดีขึ้น เราถึงจะสามารถ ประสบความสำเร็จประเทศเราถึงจะเจริญขึ้นดูอย่างเมืองจีนเนี่ยครับนะเมืองจีนนี่ไปเรียนรู้อะไรต่างๆมาแล้วก็มาปรับใช้หรือไปขโมยเทคโนโลยีเข้ามาอะไรก็ตามเนี่ยครับหรือเราอาจจะเรียกว่าเป็นการ transfer เทคโนโลยีอะไรต่างๆก็ตามเนี่ยหรือขโมยมาก็ตามเนี่ยนะครับแล้วพอบ้านเมืองเราเขาเจริญเนี่ยเขาก็ประชาชนก็เก่งขึ้นบ้านเมืองก็เจริญ
ท่านเคยคิดจะไปซื้อทรัพย์ ที่กรมบังคับคดีไหมครับ ที่ศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยเคยจัดอบรมเรื่องเกี่ยวกับการประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ให้กรมบังคับคดีมาหลายรุ่นเลยครับ ถ้าเราจะไปซื้อทรัพย์บังคับคดีนั้นเนี่ยเราต้องรู้ว่ามีกฎระเบียบอย่างไรบ้าง แล้วก็ทรัพย์พวกนี้เนี่ยมักจะต่ำกว่าราคาท้องตลาด รวมทั้งนะครับถ้าเราจะไปซื้อทรัพย์มือสองเราต้องทำยังไงบ้าง สิ่งต่างๆเหล่านี้น่าสนใจที่จะเรียนรู้นะครับ ยิ่งกว่านั้นนะครับยังมีทรัพย์ NPA หรือว่า Non-Performing Asset เนี่ยนะครับ จาก บรรษัทบริหารสินทรัพย์ต่างๆหรือของธนาคารต่างๆซึ่งเราสามารถที่จะซื้อได้ถ้าเราซื้อและมีทักษะการซื้อที่ดี เราจะซื้อได้ต่ำกว่าราคาตลาด แล้วก็ทำกำไรได้ตั้งแต่วันแรก นี่นะครับ ที่ศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยของเราก็เลยจัดสัมมนาเรื่องเทคนิคในการซื้อทรัพย์บังคับคดี ซึ่งเรามีวิทยากรผู้มีความรอบรู้เนี่ยครับมาให้ความรู้ท่านโดยตรงว่าเราจะซื้อยังไงดีซื้อทรัพย์มือสองยังไงดีนะซื้อทรัพย์ของสถาบันการเงิน NPA อย่างไรดีซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยครับเป็นลู่ทางในการลงทุน อย่าลืมนะครับถ้าสนใจเรียนในหลักสูตรนี้เนี่ยครับหรือสัมมนาในเรื่องนี้มาที่นี่นะครับ ศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยในการสัมมนาเทคนิคการซื้อทรัพย์บังคับคดีครับ ขึ้น แต่ดูบ้านเราสิครับ หัวรถจักรรถไฟเนี่ยที่เรามีรถไฟมา100 กว่าปีเนี่ยก่อนหลายๆประเทศทั่วโลกเลยเนี่ยครับหรือเนี่ยเอเชียเนี่ย เรายังผลิตหัวรถจักรเองไม่เป็นเลยครับ <laughs> เรื่องผลิตหัวรถจักรเองไม่ได้เลยครับ นะหรืออาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยส่วนมากเราก็ซื้อจากต่างประเทศ ผลิตเองก็ยังไม่ได้เลยครับหรือได้อาจจะได้นิดๆหน่อยๆไม่ได้เอาไว้ โชว์ว่าเราผลิตได้แล้วนะแต่ว่าไม่สามารถที่จะเอาไป ผลิตเป็นล่ำเป็นสันเอาไปใช้ ให้อริราชศัตรูของเราเกรงขามนะความเกรงขามของเรานี่เกิดจากการไปซื้อฝูงบินใหญ่ๆมาอะไรต่างๆมาซื้อเรือดำน้ำมาอาศัยปัจจัยภายนอกเพื่อให้บ้านเมืองเราดูน่าเกรงขามอันนี้ ไม่เป็นความจริงนะครับไม่ยั่งยืน แล้วก็เป็นความคิดที่ผิดๆนะครับก็เลยขออนุญาตบอกไว้เนี่ยครับว่าถ้าเราจะเจริญได้เนี่ยต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยภายในไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกนะครับเหมือนอย่างที่ยายผมบอกเนี่ยครับว่า ดอกไม้นะจะบานได้เนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายในเนี่ยครับไม่สามารถที่จะใช้มือแกะให้มันบานออกมาได้ถึงแม้เรามีมืออาจจะมีหลายมือด้วยช่วยกันแกะนะก็ไม่สามารถที่จะทำให้บานเองได้ ก็ไม่สามารถที่จะทำให้บานขึ้นมาได้เพราะว่าการบานแบบนั้นนี่คงจะ ใบไม้ของใบ ดอกบัวหรือดอกไม้ทั้งหลายก็คงจะ ฉีกขาดหรือว่าหลุดลงหลุดลอยไปหลุดขั้วไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับเนี่ยครับข้อคิดเล็กๆเหล่านี้นะของอาม่าผมเนี่ยท่านนี้เนี่ยครับจึงสอนให้เราเห็นชัดเจนนะครับว่าเราจะไปพึ่งต่างชาติมาอยู่เมืองไทยเนี่ยแล้วจะทำให้เมืองไทยเราเจริญขึ้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลย นะครับ ยิ่งตอนนี้นะครับเลือดหยุดไหลอีกต่างหาก ขอโทษทีเลือดไหลออกไม่หยุดอีกต่างหาก เลือดไหลออกไม่หยุดอีกต่างหากโรงงานพานาโซนิก2โรงก็ไปตั้งอยู่ที่เวียดนาม นะหรือนักลงทุนต่างๆเนี่ย ย้ายไปอยู่เวียดนามเยอะมากหรือนักทุนลงทุนในญี่ปุ่นที่เคยไปอยู่เมืองจีนก็ย้ายออกจากจีนมาอยู่เวียดนามอินโดนีเซียเยอะมากๆแล้วอย่างนี้ ประเทศเราจะเจริญไหมครับนะพวกผู้บริหารของต่างชาติก็ย้ายออกไปอยู่ประเทศอื่นแล้ว ยิ่งน้อยลงอีกนะครับยิ่งน้อยลงอีกแล้วหวังว่าจะมีคนต่างชาติเข้ามาเยอะๆจะได้ช่วยกันพัฒนาประเทศเรายิ่งกลับน้อยลง ตั้งแต่เราตั้งประเทศไทยขึ้นมาเนี่ยจนถึงปี 2561 เนี่ยครับมีคนต่างชาติที่มีเป็นแรงงานมีฝีมือเนี่ยมาอยู่เมืองไทยเนี่ยครับ 11,200 คน ถ้าอีก5 ปีเพิ่มขึ้นปีละ 5% 5% นะก็เพิ่มขึ้นอีกแค่ 30,000 แต่จะเพิ่มไปไม่รู้นะครับอาจจะลดลงก็ได้นะ แต่ว่า นะครับเราคาดหวังว่าเราราคาคุยนะครับบอกว่าเนี่ยจะมีต่างชาติมาลงทุนในเมืองไทยเนี่ยหรือจะชวนให้มาเกษียณอายุในเมืองไทยเนี่ยล้านคน ก็จะมาได้ยังไงใช่ไหมเราต้องคิดให้รอบคอบคิดให้ชัดเจนมันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เลย เราจะรู้ได้ไงเป็นไปไม่ได้เราจะรู้เนี่ยต้องมีข้อมูลเปรียบเทียบ เช่น สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีคนต่างชาติไปซื้อ บ้านเนี่ยในอเมริกาเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยปีที่แล้วเนี่ย 107,000 หน่วย เมืองไทยเราเนี่ยนะบางคนยังไม่รู้เลยตั้งอยู่ที่ไหนนะชาวต่างประเทศบางคนยังไม่รู้เมืองไทยตั้งอยู่ตรงไหนเนี่ยนะครับจะมาซื้อกันเป็นแสนๆเลยเหรอ นะ มากกว่าที่อเมริกาเยอะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ เห็นไหมนี่เป็นตัวอย่างเปรียบเทียบหรือมาเลเซียก็มีโครงการมาเลเซีย My Second Home นะ ให้คนต่างชาติมาอยู่ปรากฏว่า17 ปีผ่านไปมีมาแค่ 4,000 กว่าหลังนะปีนึงเพิ่มขึ้นประมาณ 200-300 หลัง แล้วมันจะไปอยู่พอมันจะไปกระตุ้นเศรษฐกิจได้ยังไงกระตุ้นไม่ได้ต่างชาติปีนึงเนี่ยเป็นปีที่ซื้อเยอะที่สุดเนี่ยแค่ 0.4% ของ GDP เท่านั้นเอง น้อยมาก นะแม้แต่ไปซื้อที่อเมริกาเองก็ไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจอเมริกาเลย นะครับมันความฝันความเข้าใจผิดแต่เราบอกตัวเลขให้มันดูเยอะๆล้านคนจะมากันล้านคนอันนี้เป็นเข้าข่ายการโกหกนะครับแต่เพื่อที่จะบอกว่าให้คนมองรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าจะดีนะถ้ามันมากัน นะอย่างน้อยกรรมดีกว่ากรรม <laughs> แต่จริงๆไม่มีความจริงเป็นความเท็จโดยสิ้นเชิงนะครับและถ้าเกิดมีคนมาเนี่ยก็มาเสพสุขนะไม่ใช่ว่าจะมาทำให้บ้านเมืองเราเจริญขึ้นได้นะครับนะอันนี้เป็นความเข้าใจผิดอย่างร้ายแรงนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกไว้นะปรัชญาความคิดนะ เหล่านี้เป็นเครื่องยืนยัน ว่า สิ่งที่เรากำลังคิดรัฐบาลกำลังคิดนั้นผิดแน่นอนนะครับ นะยังมี คำพูดของคนโบราณเนี่ยนะครับนะพูดแล้วน่าเชื่อถือเหมือนกันน่าคิดเหมือนกันนะครับเขาบอกว่า แต่นี้ไม่เกี่ยวยายผมเลยนะครับเขาบอกว่าของคนไทยเราเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าเราเนี่ยนะ ถูกคนแก่ด่า ถูกคนแก่ด่าเลยนะถูกคนแก่ด่าเนี่ย ก็แสดงว่าเป็นการเขาไม่เป็นไรหรอกเขาคนแก่ด่าเราก็ถือเป็นการให้พรนะถึงแม้ก็จะด่าเราเสียหายจงใจด่าเราอะไรก็ได้ถือเป็นการให้พรนะครับเพราะคนแก่แล้วอย่าไปถือสาเขา ถ้าถูกเพื่อนด่า นะเพื่อนนินทาเพื่อนด่าเนี่ย ไม่ต้องคิดมากอย่าไปอิจฉาเขาหรืออย่าไปคิดอะไรมากเขาด่าเราคือนินทาเราเรื่องอะไรเราเนี่ยเพราะเขาอิจฉาเรา เขาอิจฉาเรา นะครับเขาเห็นเราโดดเด่นเก่งกว่าหรือทำอะไรดีเป็นได้ ประสบความสำเร็จอะไรต่างๆเนี่ยเขาอิจฉาเราก็เลยด่าเราก็เลยนินทาเราก็เลยว่าเรานะว่าร้ายเราต่างๆนานานี่คือธรรมชาติ นะครับดังนั้นถ้าถูกคนแก่ด่าเราไม่สนนะครับถือว่าเป็นการให้พรเราก็น้อมรับไว้นะครับถ้าถูกเพื่อนด่า ถูกคนรุ่นเดียวกันด่าถูกคนอาชีพคู่แข่งเราด่าอะไรเนี่ยไม่เป็นไรนะครับถือว่าเป็น เขาอิจฉาเรา เพราะไม่สามารถที่เอาดีเท่าเราได้เนี่ยเขาอิจฉาเราเขาเลยด่าเรานินทาเราว่าร้ายเรานะครับ นั่นคือคนแก่และคนรุ่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าถูกเด็กด่านะครับถ้าถูกเด็กด่าอยู่เรื่อยๆเนี่ยครับถูกเด็กประท้วงเด็กด่าอยู่เรื่อยๆตลอดเวลาเนี่ยอันนี้ต้องเข้าใจนะว่าเนี่ยเรานี่คงจะแย่จริงๆขนาดเด็ก นักเรียนนักศึกษาประชาชนนะยังด่าเลยอ่ะ แสดงว่าแย่มากๆแล้วนะครับไปเถอะ นะออกไปเถอะอย่างนี้เป็นต้นนะคงไม่น่าจะอยู่ต่อแล้วนะครับคือถ้าเกิดผู้ใหญ่ด่าก็ว่าอย่างนะคู่แข่งด่านะว่าไปอย่างนะคู่แข่งฝ่ายค้านหรืออะไรก็มาด่าเราเนี่ยว่าไปอย่างแต่ถ้าถูกเด็กๆนะ นักเรียนนักศึกษาด่านะนี่แสดงว่าแย่จริงๆเกินเยียวยานะครับอันนี้เป็นคำคมหรือว่าเป็นข้อคิด ของคนโบราณที่บอกเราไว้นะครับเช่นเดียวกับที่ยายผมบอกไว้นะครับนะก่อนจบก็ย้ำนิดนึงนะครับว่ายายผมเนี่ย บอกว่าดอกไม้ นึกถึงดอกบัวไว้เนี่ยนะครับหรือดอกอะไรก็ตามเนี่ยดอกไม้จะบานเนี่ย ไม่สามารถใช้มือแกะให้บานได้ นะไม่เอามือมาแกะให้มันบานเนี่ยออกมาเนี่ยไม่ได้ ต้องให้มันเบ่งบานเองมันก็คือเกิดจากปัจจัยภายใน ดังนั้นประเทศชาติเราจะร่ำรวยได้นั้นเนี่ย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ การที่เอาคนจากต่างประเทศมาอยู่เมืองไทยนะครับ มันอยู่ที่ว่าเรา จะต้องพัฒนาคนของเราประชาชนของเรา ให้ มีความรอบรู้มีศักยภาพที่ดีก็จะนำพาบ้านเมืองเราเจริญเติบโตต่างหากนะครับ นี่คือสิ่งที่ต้องฝากไว้คิดนะครับ
นี่แหละครับรายการเด็ดอสังหาที่ศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยบริษัท Agency for Real Estate Affairs ตั้งใจจะมอบให้ทุกท่านนะครับผม Sopon Pornchokchai ก็ทำหน้าที่จนจบรายการนี้พอดีนะครับนะแต่ว่าถ้าท่านมีข้อแนะนำข้อติชมหรือยังไงก็ตามบอกได้นะครับเราจะได้มาปรับปรุงให้ดีขึ้นถ้าท่านบอกมาเรามีของชำร่วยท่านด้วย นะแล้วก็ฝากเผยแพร่บอกต่อด้วยนะครับสำหรับรายการนี้วันนี้ทีมงานที่ช่วยกันทำให้โครงการนี้รายการนี้ประสบความสำเร็จขึ้นมาได้และผมเองผมต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านมีสุขสวัสดิ์สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์เพจดร.โสภณ 4 และอย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube Sopon Pornchokchai ด้วยนะคะ